สวัสดีครับสวัสดีฮะวันนี้ผมจะพามาชมนะครับการตัดแต่งกิ่งทุเรียนเล็กนะครับนี่นะฮะ วันนี้ต่อต้นก็แต่งออกค่อนข้างเยอะนะครับใบที่ติดติดต้นนะฮะแล้วก็ทำการตัดยอดนะฮะ เพื่อที่จะให้ต้นเขานั้นใหญ่ขึ้นและอวบสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็จะแต่งโล่งออกประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ใบที่เราแต่งนั้นก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับเอาโปะโคนไว้นะครับเพื่อที่จะเรียกให้รากฝอยนั้นออกมานะฮะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เราก็จะแต่งข้างในให้ค่อนข้างโล่งแบบนี้นะครับทุเรียนเล็กนะฮะเพื่อที่จะให้กิ่งพวกนี้นะฮะเขาขยายได้เร็วและโตได้เร็วนะครับ นี่นะฮะ ก็ ใบค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตอนนี้นะฮะกำลังพุ่งฮะยอดกำลังแทงหมดทุกยอดเลยนะครับ ทุเรียนกำลังรัดนะฮะ นี่ก็เป็นคราบหอยนะครับมาลอกคราบไว้นะฮะที่ต้นนะฮะ พอต้นจะเหลือแต่กิ่งหลักๆไว้นะครับในการแต่งทุเรียนเล็กนะฮะ กิ่งซอยๆกิ่งอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้เขานั้นได้เติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยนะฮะ สภาพต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่งโล่งประมาณนี้นะฮะ แล้วแต่นะฮะสไตล์ใครสไตล์มันนะครับแต่ของตอนต้นนั้นชอบแบบรวดเร็วฮะ แล้วต้นก็จะโตเร็วกิ่งโตเร็วนะครับ ถ้าเราไว้ใบเยอะนี่เขาจะไปเลี้ยงปลายยอดหมดนะฮะ เราก็จะต้องเลือก แต่งประมาณแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัดยอดหนึ่งครั้งนะฮะ อันนี้ตอนต้นจะตัดช้าไปหน่อยด้วยนะฮะตามจริงต้องตัดเร็วกว่านี้นะครับเพื่อที่จะให้โคนเขานั้นอวบมากกว่านี้นะครับ เนี่ยสภาพใบอ่อนที่รัดออกมานะฮะ นี่ฮะกำลังไล่แต่งนะครับทุเรียนเล็กนะฮะทุเรียน ประมาณหนึ่งปีนะครับ นี่นะฮะต้นนั้นก็อยู่ประมาณ ปีฝ่าๆได้นะครับนี่ฮะก็ไล่แต่งตัดยอดหมดนะครับ ตัดเพื่อคุมทรงนะครับไม่ให้เขา ชะลูดไปนะเดี๋ยวก็จะทิ้งแต่กิ่งล่างนะครับแล้วก็ไปมีอยู่แต่บนยอดอย่างเดียวนะครับส่วนมากจะเป็นกิ่งซ้อนๆแล้วก็ทับๆกันนะฮะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็ต้องระวังโรคใบติดด้วยนะครับของตอต้นก็เป็นไปกิ่งหนึ่งแล้วนะฮะก็ หยุดแล้วนะครับก็ใช้ยาเชื้อราพ่นหยุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะก็เอาใบแขนงนะที่เราแต่งมา กองไว้ที่โคนเพื่อทำปุ๋ยนะครับแล้วก็ นี่ครับกล้วยไข่นะฮะช่วงนี้ราคาค่อนข้างดีนะฮะปลูกแซมๆไว้ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำเงินให้เราได้นะฮะค่ากับข้าวก็ยังดีนะครับ นี่ฮะ ก็ปลูกอยู่ใน หว่างทุเรียนนะครับเนี่ยนะฮะก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเป็นประโยชน์นะฮะ ก็จะได้เครือใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเหยียบแบบนี้นะครับ ก็เราไม่ต้องทำอะไรมากฮะเราพ่นยาเขาก็ได้กินด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ กล้วยไข่นะฮะ นี่ฮะสำหรับต้นนี้ฮะ ใบแบบนี้พร้อมที่จะลงสารนะครับ นี่นะใบก็กำลังเพนะครับค่อนข้างที่จะไปทางเข้มแล้วนะฮะ ก็เตรียมพร้อมที่จะลงสารได้นะครับนี่นะต้นเล็กก็รัดค่อนข้างดีนะฮะต่อต้นจะขี้ปลายหมดนะครับนี่นะ แล้วก็ให้ปลายกระโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้กิ่งเขานั้นอวบใหญ่แล้วก็ มีต้นที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะครับ นี่ครับนี่เป็นแขนงข้างนะฮะแขนงที่ต่อต้นเลี้ยงไว้นะครับนี่นะฮะก็ใหญ่ประมาณนี้แล้วนะครับ เท่ากับทุเรียนสองปีได้นะฮะสองปีฝ่าสามปีเนี่ยนะกิ่งใหญ่มากแล้วนะเอาลูกได้แล้วนะครับนี่นะฮะ เป็นแขนงนะครับแขนงเกาะต้นใหญ่นะที่เลี้ยงไว้นะครับ เผื่อต้นเขาตายแล้วก็ยังมีแขนงอยู่นะครับ คือก็ได้สองต่อนะฮะยอดบนตายก็ได้แขนงล่างต่อนะฮะ นี่นะครับ สภาพใบโดยรวมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีนะฮะ นี่นะครับใบถ้าเราสะสมอาหารเต็มๆนะฮะใบเขาจะขึ้นเป็นลอนๆแบบนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ เราสามารถเอามือลูบดูได้นะครับว่ามันจะเป็นลอนๆนะครับนั่นหมายความว่าเราสะสมอาหารมาดีพอแล้วนะครับ ต้นนี้ต่อต้นต้องลงสารนะครับเพื่อที่จะ ให้เขาออกดอกก่อนฤดูกาลหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวต่อต้นก็ใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้จะฉีดสารแล้วนะ เนี่ยนะใบก็จะขึ้นเป็นลอนๆเป็นลูกคลื่นแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าอาหารเขาเริ่มจะเต็มใบแล้วนะครับ นี่นะ สภาพโดยรวมนะครับ ถ้าพี่ๆรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต่อต้นกันด้วยนะครับ ยอดชั่วโมงยังไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กับต่อต้นกันด้วยนะครับ นี่นะครับใบค่อนข้างที่จะได้นะฮะ ต้นนี้ก็ ใช้ได้แล้วนะครับใบใช้ได้แล้วนะฮะพร้อมที่จะรับสารแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็ต้องเลือกวันเวลาที่เหมาะสมนะฮะน้ำเนิ้มอะไรประมาณนี้นะฮะ กลัวฝนจะมาฉีดไปฝนตกก็จะไม่ได้ผลเอานะครับต้องรอดูจังหวะ ให้แล้งสักวันหนึ่งก็ยังดีนะครับ นี่ฮะเป็นมูซานคิงนะครับต้นนี้นะใบบึ้บเลยนะครับเต็มต้นดีเหลือเกิน นี่นะวันนี้ต่อต้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ